ดีครับ วันนี้เรามากินไส้กรอกอีสานที่สุพรรณบุรีครับ
เม็ด
เม็ดละ1 บาทครับ เรามาชมกันเลย
ตัวฉันเกิดมาเป็นหนุ่มสุพรรณ ทำนาตากแดดทั้งวันจนตัวฉันนั้นมันดำปิดปี สำเนียงภาษาฟังดูก็เชยสิ้นดี เพื่อนฝูงล้อกันป่นปี ว่าพี่ก็มา น้องก็มา ช่างหัวปะไรจะล้อยังไงไม่เห็นสำคัญ สำเนียงมันเนออย่างนั้น แต่หัวใจฉันมันเนอเมื่อไร
ไส้กรอกอีสานเม็ดละ1 บาทครับ
ยุบ
ไปชิมกันเลย
โอเค กินกับอะไรครับ <laughs> ให้ป้ามาป้อนป้ามา พอ
ไม่รู้ครับ